สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโครงงานโครงใจค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมในโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย เดี๋ยวเรามาดูว่าในโรงเรียนนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ อุ้ย เดี๋ยว คุณคะ ไปทำอะไรข้างบนนะคะ
เก็บดอกสารพีค่ะ
สารพีเอาไปทำอะไรเหรอคะ
อยากรู้ใช่ไหมคะงั้นก็ตามมาเลยค่ะ
ช่วยไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ อ๋อ ที่ที่ไหนคะเนี่ย
ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ที่จะมาสัมภาษณ์คุณ
โอ้
ว่าคุณเนี่ยทำไมถึงไปปีนต้นดอกสารพีตรงนั้นนะคะ
อ่า คือเราทำโครงงานเกี่ยวกับดอกสารพีค่ะ
โครงงาน
ค่ะใช่ค่ะ
ทำโครงงานอะไรคะ
เราทำโครงงานที่ชื่อว่า น้ำยาปรับผ้านุ่มจากดอกสารพี
พูดปกตินะคะ แล้วทำไมถึงเลือกทำโครงงานนี้อะคะ
อ่าที่มาใช่ไหมคะ ก็คือเพราะว่าในบริเวณของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายของเราเนี่ยค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยจะมีดอกสารพีเยอะมากค่ะ พวกเราก็เลยคิดหาวิธีการที่จะเอาดอกสารพีเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ประกอบกับ ในช่วงนี้เนี่ยพวกเราเกิดความสนใจในการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยค่ะ พวกเราก็เลยคิดจะทำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มจากดอกสารพีนั่นเองค่ะ
โหน่าสนใจมากเลยนะคะนั่นก็แสดงว่าวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อทดสอบประสิทธิภาพจากน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ได้จากดอกสารพี กับเพื่อนำดอกสารพีมาใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วขอบเขตการศึกษาล่ะคะ
ขอบเขตการศึกษาถูกใช่ไหมคะ สิ่งที่เรานำมาศึกษาเนี่ยค่ะคือดอกสารพีเป็นตัวสำคัญเลยค่ะ แล้วก็การศึกษาการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มนั่นเองค่ะ สถานที่ที่เราใช้ในการทดลองนะคะ คือห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ 1 และ 2 ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายค่ะ ระยะเวลาที่เราใช้ในการดำเนินงานนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้ว ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นั่นเองค่ะ
แล้วดิฉันเนี่ยอยากจะทราบว่าสมมติฐานนิยามเชิงปฏิบัติการตัวแปรรวมถึงวิธีการดำเนินงานนะคะ
โอเค
เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าอยากรู้เยอะขนาดนี้นะคะ เราว้าไปที่อื่นกันดีกว่าค่ะ ที่ที่มีเพื่อนของดิฉันอยู่ด้วย เพราะว่าดิฉันไม่สามารถตอบทั้งหมดนี้ได้จริงๆค่ะ หนึ่งสองสามไป
อ้าว คุณแก้วกัลยาหายไปไหนแล้วคะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปถามคนคนนู้นก็ได้ค่ะ คุณคะ
ค่ะ
คุณรู้จักคุณแก้วกัลยาไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าเขาอยู่ไหนตอนนี้
อ๋อ ฉันน่ะใช้เขาไปปริ้นรายงานนะคะ
รายงาน ทำโครงงานหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวดิฉันขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงงานของคุณหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนของคุณแก้วกัลยาต่อกันเลยค่ะ ก็เมื่อกี้ดิฉันได้สัมภาษณ์คุณแก้วกัลยามาบางส่วนแล้ว ดิฉันอยากจะทราบว่าสมมติฐานของการทำโครงงานนี้เนี่ยเป็นยังไงคะ
สมมติฐานโครงงานนี้นะคะ ก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มจากดอกสารพีเนี่ยสามารถทำให้เสื้อผ้าเนี่ยมีกลิ่นหอมดอกสารพีได้ค่ะ
อืมแล้วตัวแปรที่ใช้ศึกษาล่ะคะ
ตัวแปรต้นนะคะก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มจากกลิ่นดอกสารพีค่ะ ตัวแปรตามของเรานะคะก็จะเป็นความหอมหลังนำไปทดสอบกับผ้าค่ะ แล้วก็ตัวแปรควบคุมนะคะจะเป็นผ้าที่เราใช้ในการทดสอบแล้วก็ผงซักฟอกที่ใช้ค่ะ
อืมแล้วนิยามเชิงปฏิบัติการล่ะคะ
นิยามเชิงของเราเนี่ยสารพีนะคะเป็นไม้ดอกยืนต้นที่เราพบในประเทศไทยลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชาค่ะ เขานะคะจะมีความสูงประมาณ 10-15 เมตรค่ะ เป็นต้นไม้ไม่ผลัดใบแล้วก็เรือนยอดเป็นพุ่มทึบใบเป็นใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามค่ะ ดอกนะคะก็จะมีสีขาวอมเหลืองออกดอกเป็นกระจุกตามกิ่งสีขาวกลิ่นหอมร่วงง่ายแล้วก็มีเกสรเพศผู้ที่เป็นสีเหลืองค่ะ
ต่อไปเนี่ยดิฉันอยากทราบถึงขั้นตอนวิธีการทำแล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยคุณ
อ๋อ
อ๋อคุณแก้วกัลยา
อ่า สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอคะ
รายงานจ้ะเข้าสั่นให้เรียบร้อยเป็นไง
โอเค
เอามานั่งนั่งนั่ง
อ่าจ้าจ้าอืม
คือเมื่อกี้เนี่ยดิฉันถามเพื่อนของคุณค่ะว่า ตอนนี้เนี่ยวิธีการดำเนินการทดลองของเราเนี่ยเป็นยังไง
อืม
เราเริ่มจากวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
วัสดุของเราเนี่ยก็จะมีดอกสารพี1กิโลกรัม น้ำแข็ง2กิโลกรัมน้ำสะอาด5ลิตรแล้วก็หัวน้ำยาปรับผ้านุ่ม500มิลลิลิตรค่ะ
จะได้แค่1ขวดเท่านั้นนะคะในการใช้แช่ ซึ่งเครื่องมือนะคะก็จะมี hot plate 1เตาค่ะแล้วก็กระมังขนาดกลางประมาณแค่นี้เองค่ะไม่ใหญ่มาก1ใบค่ะแล้วก็ถ้วยกระเบื้องทนความร้อนนะคะเป็น ถ้วยอะไรก็ได้ค่ะจริงๆเป็นถ้วยที่ทนความร้อนขนาดประมาณกลางๆค่ะ เอาไว้ใส่กับ หม้อค่ะ แล้วก็มีถาดค่ะเอาไว้ ล้างดอกค่ะ บีเกอร์ขนาด100มิลลิลิตรบีเกอร์ขนาด 1,000 มิลลิลิตรแล้วก็หม้อต้ม3ลิตรค่ะฝาหม้อด้วยนะคะขาดไม่ได้เลยแล้วก็มีไม้กวนค่ะ
ขั้นตอนในการดำเนินของเรานะคะก็จะเริ่มจากการสกัดกลิ่นดอกเลยค่ะเราจะนำดอกสารพีจำนวน1กิโลกรัมเนี่ยไปล้างความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ดอกที่ล้างแล้วลงในหม้อขนาดความจุ3ลิตรและทำพื้นที่ลักษณะเหมือนหลุมไว้ตรงกลางหม้อค่ะ นำถ้วยกระเบื้องทนความร้อนวางที่หลุมตรงกลางหม้อ
ไปนะคะก็คือเติมน้ำประมาณ 1.5 ลิตรค่ะ
และเปิดฮอตเพลทไปในระดับความร้อนสูงสุด หรือระดับ 6 นั่นเองค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วจึงลดความร้อนให้อยู่ในระดับกลางคือระดับที่ 3
นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาในลักษณะคว่ำ
แล้วก็วางน้ำแข็งไว้บนฝาค่ะ
แล้วก็วางลงไป
โดยเรานะคะก็ต้องคอยดูดน้ำของน้ำแข็งที่มันละลายออกมาค่ะ
เราก็จะทำซ้ำอย่างนี้แหละค่ะจนกว่าเราจะได้ปริมาณของ กลิ่นที่เราต้องการนั่นเองค่ะ โดยกลิ่นที่ต้องการเนี่ยค่ะ อย่างน้อยก็คือ 300 มิลลิลิตร ต่อการผสม 1 ครั้งค่ะ
การทำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เราเนี่ยนำน้ำสะอาดปริมาณ 3.5 ลิตรผสมกับหัวเชื้อของน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่แต่งกลิ่นปริมาณ 80 มิลลิลิตรในกะละมังค่ะ ใช้ไม้กวนผสมน้ำกับหัวยาปรับผ้านุ่มให้เข้ากันดี แล้วจึงนำกลิ่นดอกสารพีที่สกัดได้ปริมาตร 300 มิลลิลิตรผสมลงไปค่ะ
แล้ววิธีการทดสอบนี่คือเอาไปซักผ้าแบบปกติเลยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยการทดสอบของเรานะคะ เราจะมีผ้าอยู่ 3 ลักษณะค่ะ ก็คือผ้าที่มีผ้าเนื้อบางมากๆค่ะ
อืม
แบบผ้าขาวบางอย่างเงี้ยค่ะ หรือผ้าที่มันแบบ ค่อนข้างจะหนานะคะ ก็คือยังไม่ได้หนาเกินไปอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ผ้าหนาเหมือนเสื้อวอร์มนี่เลยค่ะ โดยการที่เราจะทดสอบนะคะ เราจะนำผ้าทั้ง3อย่างเนี่ยค่ะ ไปซักมือเลยค่ะ แล้วก็นำไปแช่ไว้ ทิ้งไว้ประมาณ 10 ถึง 30 นาทีค่ะ
แล้วผลที่ได้เป็นไงบ้างคะ
ผลที่ได้นะคะ ก่อนแช่เนี่ยผ้าทั้ง3เนี่ยมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ แต่ว่าระหว่างแช่เนี่ยผ้าเนื้อบางนะคะ กลิ่นอับหายไปเลยค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมแบบนุ่มเนี่ยจางๆนะคะ
อืม
ส่วนผ้าเนื้อค่อนข้างหนาเนี่ยกลิ่นอับก็ลดลงค่ะ แต่ว่ายังมีอยู่นิดนึง แต่ก็ไม่ได้กลิ่นหอมแบบนุ่มเลยค่ะ ส่วนผ้าเนื้อหนาเนี่ย โอ้โห หนักเลยค่ะ ผ้าเนื้อหนานี่ยังมีกลิ่นอับอยู่ค่ะ ไม่มีกลิ่นของแบบนุ่มเลยสักนิดเดียว
อืม อืม
แต่ว่าพอแห้งแล้วนะคะ ผ้าเนื้อบางเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้กลิ่นหอมแบบนุ่มเลยค่ะ เพราะว่ามันเนื้อบางมาก กลิ่นก็เลยระเหยออกไปหมดแล้ว ผ้าเนื้อค่อนข้างหนานะคะ ได้กลิ่นแบบนุ่มเนี่ยจางๆค่ะ ได้กลิ่นอ่อนๆหอมๆ ส่วนผ้าเนื้อหนาเนี่ยได้กลิ่นชัดเจนมากเลยค่ะ
อืม งั้นก็ขอสรุปการทดลองอีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
อ่า ได้ค่ะ
สรุปการทดลองของเรานะคะ จากการที่พวกเรานะคะมีความสนใจศึกษาในน้ำยาผ้านุ่ม แล้วก็ต้องการใช้ดอกสารพีให้เกิดประโยชน์เนี่ย โดยการทดลองน้ำยาผ้านุ่มจากดอกสารพีถึง2ครั้ง แล้วก็ได้นำไปทดสอบกับเนื้อผ้าในลักษณะต่างๆ ได้แก่ผ้าเนื้อบาง ผ้าเนื้อค่อนข้างหนา ผ้าเนื้อหนา ซึ่งในครั้งที่1เนี่ยเราไม่สำเร็จค่ะ
อืม
แต่ว่าครั้งที่2เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ จากการทดลองทั้ง2ครั้งนี้จึงสามารถสรุปได้ว่าน้ำยาผ้านุ่มจากกลิ่นดอกสารพีเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีมากค่ะ
และสามารถใช้ได้จริงด้วยค่ะ
อืม อ๋อเป็นโครงงานที่น่าสนใจแล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณคุณทั้งสองคนนะคะที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ ค่ะก็คลิปการนำเสนอของพวกเรานะคะ ก็จบลงไปแล้วหวังว่าคุณครูจะชอบนะคะ
ค่ะขอเก็บ
ค่ะ ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกรด4นะคะ